เชิญนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นจำลองมาจากวงเวียน อนุสาวรีย์ทหารนามนักรบพิเศษที่สละชีพเพื่อผืนแผ่นดินไทย ทุกวันที่ 24 กุมภาพันธ์จะเป็นวันรบหลักสูตร อะไรของคนร่มนะก็ระดับ ชั้นที่หนึ่งก็คือผมที่นักรบพิเศษได้ไปปฏิบัติภารกิจและก็นำมาจัดแสดงไว้ตรงนี้และก็จัดแสดงไว้บนยอดเศียรเทพเจ้าเอราวัณด้านนอกจาก 24 สมรภูมินะครับนักรบพิเศษของแต่ละประเทศที่เราได้
เครื่องราชนะครับผม เครื่องราชนะฮะ
ไป
โอ้นี่จู่โจมเสื
ติดชื่อของท่าน
อคาบดาบ
รูปท่านไว้ที่แคนตากอนนะครับเป็นที่เชื่อชูของนักรบพิเศษตอนที่ท่านเสียชีวิตในปี
เพื่อตะเวนระยะไกล
62 มีกับราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทยก็
เนี่ยคนร่มเก่า
มาร่วม ในงาน
เก่า
ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของนักรบพิเศษ เป็นด้านนี้ครับ
ระดับน้ำ
ต่อไปเป็นทางเชื่อมระหว่างห้องที่สองห้องที่หนึ่งและห้องที่สอง หอสังคีก็คือเป็นการดำรงอย่างกระโดดอย่าง
นายสิบ
เพื่อดูลักษณะ
ยุทธการ นายสิบข่าวนายสิบอาวุธหนัก
เตรียมพร้อมเก่าจากออกไปสงครามรบนอก
จีนแดงทำไมถึงเป็นจีน
ใช่
ป้อมปราการนอกที่ตั้ง ไม่ว่าจะเป็นช่วงปีพุทธศักราช 2127 28 29 ที่พระเจ้านันทบุรียกทัพมาเพื่อล็อกกรุงศรีอยุธยาไว้
โซเวียตรัสเซีย ที่จีนแดงฝรั่งเศส
สมเด็จพระนเรศวรก็มีการสั่งให้ศรีอยุธยา และมีการนำทหารนำพลเมืองที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มมาฝึกทหาร เสร็จแล้วก็ออกวางลายเส้นตามเส้นทางที่พระเจ้าเชียงใหม่ยกทัพมากรุงศรีอยุธยา
อ๋อ
แล้วก็ทำให้กองทัพของพม่าอ่อนแอ
โอ้ เหมือนในสถานการณ์จริงหมดเลยครับอยู่ในนี้นี่
จนกระทั่งพระเจ้านันทบุรี ถอยทัพกลับไป ในปีนั้นพระองค์ท่านก็เปลี่ยนเวลาเข้าตี จากเข้าตีก่อนเที่ยงคืนเป็นการเข้าตีหลังเที่ยงคืนเพื่อขยายผลต่อ
แก้อักเสบครับ
กำลังเข้าตีตอนตี 4ครับ และแบ่งกำลังพลออกเป็นสองส่วนกำลังส่วนน้อยได้สำเร็จ ครับอันนี้คือพระปรีชาสามารถของนักรบพิเศษจนกระทั่งพวกเรา
เอกสารสำคัญนะครับ ยึดได้จาก
ใช้มาเป็น
พกค
แนวทางในการ
ย่อมาจากอย่างไม่รู้ครับ
ปฏิบัติราชการ อันนี้คือพระองค์เจ้า คือไม่ได้ไป อวดอ้างหรือว่าไม่ได้ ไปโฆษณาหรือไปอะไรเพราะว่าเราเป็นภารกิจที่ติดตาม
ของแท้ครับผม บรรดาปืน
บอกว่าให้ทำไมประเทศไทยมี
นะครับ ที่ไว้
นะครับ
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับผม
เข้าไปเป็นคนระหว่างประเทศ
ปืน สงคราม
เราจะมา
ที่ยึดได้นะครับผม
พูดอวดตัวเองก็ไม่ได้
ฮะ
แต่บางทีก็เปิดเผย
นี่ของแท้ครับอยู่นี่ครับผม
ถ้าไม่มาที่ผมก็คงไม่มีโอกาสได้พูดให้ฟัง นะครับผมเดินผิดตอน
นี่ไหม
ครับ
โอ้โหแท้กว่านี้ไม่มีแล้วครับผม
เดี๋ยวไปเรื่อยครับเดี๋ยว
โอ้โห แค่นี้ก็หนักพอแล้วเนี่ย